อาเพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนครับผม กสิโทรเอาแนวทางของคนสุราษฎร์กันเนาะพี่น้องเนาะ งวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองห้าหกแปด งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนั่นของเพิ่นนั่นล่างน่ะเพิ่นให้วิ่งหกมันบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ เลขมันออกสองศูนย์เนี่ย บ่เข้าพี่น้องส่วนล่างเนี่ยบ่เข้า หลักหน่วยกับบ่หลักหน่วยของเพิ่นแต่ว่าหลักหน่วยของเพิ่นมีศูนย์อยู่ที่พี่น้อง หลักหน่วยเข้าศูนย์อยู่ที่พี่น้องของเพิ่นหลักหน่วยของเพิ่น หลักหน่วยของเพิ่นเข้าศูนย์อยู่ นี่ หลักหน่วยของเพิ่นเข้าศูนย์อยู่พี่น้อง บาดนี้ส่วนบนได้บาดนี้พี่น้อง บาดนี้ บาดนี้ส่วนบนนี่เลขวิ่งเพิ่นบัดสองกับสามบัดเข้าสองอยู่พี่น้องบัดเพิ่นเป็นเข้าตัวรองบาดนี้ นี่เลขวิ่งบนเพิ่นเข้าสองอยู่พี่น้อง เลขมันออกสองหานี่เข้าสองเด้อพี่น้องเด้อ แต่เพิ่นมาจับคู่นั่น มันบ่เข้า บาดนี้หลักหน่วยของเพิ่นบัดมีแปดเก้าศูนย์นั้นบ่เข้า พี่สองศูนย์เนี่ยสองศูนย์สามศูนย์เนี่ย ให้บนบัดลงล่างเนาะพี่น้องเนาะเป็นตัวเน้นพร้อม เพิ่นเน้นให้สองแปดสองศูนย์ล่ะค่ะ สามศูนย์เพิ่นเน้นให้สามคู่ไหมพี่น้องบ่เข้า ให้บนลงล่างเนาะพี่น้องเนาะให้บนลงล่าง เห็นเพิ่นโซ่เบอร์มากเลยเลยขี้โทษกลับเด้อพี่น้องเด้อ เห็นเพิ่นโซ่เบอร์มากก็ขี้โทษกลับ คนสุราษฎร์ เขียนวันที่ก่อนพี่น้อง วันที่สิบหก วันที่สิบโอ้โอ้ยเขียนผิดเลขแปดได้พี่น้อง หกเจ็ดไก่มาตั้ง เครื่องปีแล้ว บ่รู้ว่าเพิ่นสิให้บนก่อนหรือให้ล่างก่อนเนาะพี่น้อง คนสุราษฎร์แม่แม่นอยู่เพิ่นเพิ่นโซ่เบอร์มา อืม สู้เบอร์มาว่างสายไปมื้อนึงคือยังมิดแต่
ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ครับครับเอาตู้ต่อเลยครับ
ครับ
ครับ
เอา
ไอ้วิ่งบนครับวิ่งบน
อะไรครับ
วิ่งบน
วิ่ง เดี๋ยวนะครับ
ครับครับ
วิ่งบน วิ่งบนตัวไหนครับ
ห้ากับหก
ห้ากับหกครับ
ครับ หน่วยบน
หน่วยครับ
บน สี่ห้าหก
สี่ห้าหก
จับคู่
ครับ
ห้าสี่
ห้าห้าสี่ครับ
ห้าห้า
ห้าห้า
ห้าหก
ห้าหก
หกสี่
หกสี่ครับ
หกห้า
หกห้าครับ
หกหก
หกหก
เม็ดเดียวหกห้า
อ๋อครับเม็ดเดียวหกห้า
ครับล้างด้วยครับ ติดล่าง
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับแป๊บหนึ่ง ไอ
สิบล่างสามกับสี่
เดี๋ยว เดี๋ยวครับวิ่งวิ่งล่างตัวไหนครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่วิ่งกับตาตาหลังมันมันมันเป็นเป็นสิบหลังกับสิบสิบ ครับบนนั้นมันเป็นตัววิ่งแต่ว่าหลังนี่มันมันเป็นสิบหลังครับ
ครับ
สิบล่างสามกับสี่
สาม ครับ
ไอ้หน่วยล่าง
หน่วยล่างครับ
เจ็ดแปดเก้า
เจ็ด แปด เก้าครับ
จับคู่สามเจ็ด
ครับ
สามแปด
ครับ
สามเก้า สี่เจ็ด
ครับ
สี่แปด
ครับ
สี่เก้า วงกลมสามแปดกับสี่แปด
สามแปด
ก็ลอตเตอรี่ไปกับสามแปดกับ
ครับ
ครับ แถวนี้ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับ
ก็เพิ่นเว้าเพิ่นเว้าเร็วเขียนนำบ่ทันเนาะพี่น้องเนาะ
มันคนข่าวไปกรีดยางมา
อืม เอา อันนี้คือหลักสิบล่างเด้อพี่น้องเด้อ หลักสิบล่าง อืมเดี๋ยวสีแดง หลักสิบล่าง อันนี้คือหลักหน่วยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือหลักหน่วยเอา อันนี้หลักหน่วยเด้อพี่น้องเด้อเขียนตัวย่อเอา สามกับสี่หลักสิบเจ็ดแปดเก้านี่หลักหน่วย เขียนทับคือเก่าแล้วพี่น้องอืม ถึงสิลืม สิลืมเนาะพี่น้องเนาะ เอาสีแดงเลย เอาพี่น้องมาเทียบใส่กันเบิ่งบนกับล่างบัดนี้ อันนี้ล่างได้อพี่น้องเด้ออันนี้หลักสิบล่าง สามกับสี่ หลักหน่วยนี่ก็คือเจ็ดแปดเก้า จับคู่กับสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าเพิ่นเน้นให้ที่สามแปดแล้วก็สี่แปด ให้ว่าตรงๆเด้อพี่น้องเด้อตรงๆไม่ต้องกลับ ส่วนบนนี่เพิ่นให้วิ่ง ส่วนบนเพิ่นให้วิ่งไง หากับหก บนนี่วิ่งหากับหก อันนี้ก็เป็นหลักสิบคือกันเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้หลักหน่วยเนี่ย สี่ห้าหกเนี่ย กระจับคู่นี่ก็ ห้าสี่ห้าห้าห้าหกหกสี่หกห้าแล้วก็หกหก เห็นว่า บนล่างตรงๆเนาะพี่น้องเนาะบนล่างตรงๆอันนี้เป็นหลักสิบไปแล้วพี่น้องเนี่ย อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ ถ้ามักกระจัดถ้าขัดกระพานพี่น้อง ตัวเลขเป็นแค่แนวทางชอบก็จัดขัดก็ผ่าน อ่ะ ขอบบุญขอบคุณ คนสุราษฎร์หลายๆ ขอให้พี่น้องเฮา รวยๆเฮงๆปังๆกัน ก็จะเริ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม